ในคลิปแรกของ Refinement YouTube นะครับเราก็อยู่กันที่เมือง Almansa นะครับประเทศสเปน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้มา visit แบรนด์ที่เป็น partner ที่เราร่วมงานกันมาอย่างนานนะครับ ซึ่งก็คือแบรนด์ Berwick นะครับผมสำหรับแบรนด์ Berwick เนี่ยหลาย ๆ ท่านคงจะรู้จักกันมากแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะพามารู้จักกันให้มากขึ้นอีกนะครับ จริง ๆ ตัวแบรนด์เนี่ยเท่าที่ผมได้คุยกับทางแบรนด์นะครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 1985 นะครับผม จนถึงปัจจุบันเนี่ยเขามีstaff อยู่ประมาณ 200 คนนะครับ สามารถผลิตตัวรองเท้าเนี่ยได้ถึงวันละ 1,000 คู่เลยนะครับผม ถ้าเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยอาจจะประมาณ 20,000 ถึง 24,000 คู่ต่อเดือนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยครับทางแบรนด์เนี่ยมีการขยายไปยังประเทศต่างๆ ทั่วโลกกว่า 20 ประเทศนะครับผม ในวันนี้เนี่ยผมจะได้พาทัวร์โรงงานนะครับว่าแต่ละขั้นตอนยังไงบ้าง แล้วก็คนที่อยู่ข้างๆผมก็คือคุณพาสคาลนะครับ ตำแหน่งเป็น Exporting Manager ของที่แบรนด์ Berwick นะครับผม
Okay, well, I am Pascual. I am one of the responsible men of export department in Berwick. Well, I am working with Berwick more than 15 years. We are introducing in all more than 20 countries around the world. And actually, one of our strongest part of the world is Asia, including Japan, Korea, Thailand, Hong Kong, Singapore, many, many countries, okay? So I hope we will continue in the same way,
Okay.
and we are working hard for that.
จริงๆวันนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับที่ได้ไป visit โรงงาน Berwick อีกครั้งหนึ่งปกติเนี่ยผมไปมาหลายรอบแล้วแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะพาเพื่อนๆไปชมวิธีการผลิตของรองเท้า Berwick นะครับเมือง Almansa เนี่ยเป็นเหมือนกับเมืองหลวงแห่งการผลิตรองเท้าของประเทศสเปนนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันแบบละเอียดเลยว่ากว่าจะมาเป็นรองเท้าหนึ่งคู่เนี่ยต้องผ่านขั้นตอนอะไรกันมา บ้าง
Because we, fortunately, we receive many, many more orders. Okay. And then we have to take it some more people. Start at the leather warehouse. Now we are going to start at the here where we have and we receive all the leather, the whole warehouse. And we have the automatic cutting machine. Okay. We have by
ก็เขากำลังโชว์ selection หนัง พวกหนังกลับนะครับ ส่วนใหญ่ของทาง Berwick เนี่ยเขาจะใช้เป็น Charles F. Street จากทางอังกฤษนะครับ แล้วก็มี Tannery ของอิตาลีบ้างนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็วันนี้ทางแบรนด์เขาก็โชว์ให้เห็นเลยว่าเขาใช้หนังต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะคุณภาพสูงมากนะครับผม ได้ก็หนังที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับก็เป็นเหมือนกับเป็น warehouse ของทาง Berwick ก็คือเขาจะเก็บ หนังต่างๆไว้ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ หนังที่ Berwick ใช้ก็จะมีทั้งจากอังกฤษอิตาลีแล้วก็ ฝรั่งเศสนะครับ ก็เป็นหนังชั้นนำที่ใช้ในการผลิตรองเท้านะครับผม แล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการที่เขา clicking หรือว่าตัดหนังออกมาทำรองเท้ากันนะครับผม หนังหนึ่งแผ่นเนี่ยถ้าสมมติมันขึ้นอยู่กับไซส์ใช่ไหมครับ แต่ไซส์ที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยพอผ่านการ clicking แล้วเนี่ยก็จะทำรองเท้าได้ประมาณ 5-6 คู่สำหรับหนังไซส์ใหญ่ประมาณนั้นนะครับผม การ clicking ก็จะทำให้ตัวหนังเนี่ยถูกตัดได้อย่างแม่นยำแล้วก็เหลือ ส่วนที่ไม่ได้ใช้น้อยที่สุดนะครับผมคุณพาสคาลนะครับบอกว่าจริงๆ การผลิตรองเท้าแต่ละขั้นตอนเนี่ยถ้านับจากขั้นตอนแรกจนเสร็จตอนสุดท้ายเนี่ยมีประมาณ 150 ขั้นตอนนะครับผมซึ่งก็เยอะมากๆ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะพาดูขั้นตอนที่สำคัญสำคัญในการผลิตรองเท้ากันนะครับผม
Well, all this is craft leather, okay? They came from
โอเค ก็อันนี้ครับเป็นหนัง crust นะครับที่ จริงๆ น่าจะ จำเป็นมากๆเลยสำหรับการทำรองเท้า เพราะว่า ปกติเนี่ยโรงงานผลิตรองเท้า Quality เนี่ยครับจะใช้หนัง crust ในการสร้างสรรค์สี การย้อมสีต่างๆ ออกมาเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะแบรนด์ตัวเองนะครับ แล้วก็อันเนี้ยคือหนัง crust ส่วนใหญ่มาจากไอโนเน่บ้างดูปุยบ้าง หรือจากทางอิตาลีจากทางโรงงานต่างๆนะครับที่ทาง Berwick ใช้ เนี่ยครับเราก็จะเห็น
¿Tienes alguna piel de Annonay o
ตรงนี้แล้วก็ ที่เขากำลังได้
de Dupuy o cosas de esas?
ย้อม อยู่
¿Queda algo o es todo de Dafar?
เป็นการ เหมือนงาน hand dye นะครับผม แล้วก็เนี่ยครับคุณภาพของหนัง crust ที่เป็นดิบๆเนี่ยมันจะเป็นหนังที่
Ah, es Chateaubriand.
เปิดรับการ ลงสี
Ah, vale. Vale.
หรือว่าการย้อมต่างๆนะครับ พอ finishing ออกมาแล้ว ถ้าหนัง crust ที่มีคุณภาพดีครับ มันจะทำให้ รองเท้าออกมาดูค่อนข้างสวย แล้วก็ คุณภาพการใส่เนี่ยดีมากๆครับผม ก็หลังจากที่ทำการ cutting หนังแล้วนะครับ clicking cutting แล้วก็จะมาทำการเหมือนกับเย็บ upper นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผนกที่เขาได้เย็บ upper หลังจากที่ตรง upper ประกอบเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม แต่ว่าขั้นตอนต่อไปเขาจะต้องเย็บก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปขึ้น lasting นะครับผม เนี่ยครับ พอเขาเตรียม upper พร้อมแล้วนะครับ ก็จะมาเตรียม last รองเท้าสำหรับการขึ้น หุ่นนะครับผม เนี่ยครับเขาจะเตรียม last รองเท้า แล้วเขาก็จะเตรียม insole ที่ข้างบนเนี่ยติดตรง rib สำหรับการทำ Goodyear welt มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาผ่านขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการ lasting นะครับ หรือว่าขึ้นรองเท้าจริงแล้วนะครับผมเขาก็จะหยิบ last รองเท้าที่เตรียมไว้ แล้วก็ upper ที่เตรียมไว้นะครับ มาประกอบกัน แล้วก็เข้าหุ่น shoe lasting เครื่องนี้นะครับผม อันนี้เป็นหลังจากที่เข้าเครื่อง lasting นะครับผมเนี่ยครับมันจะยังไม่สมบูรณ์ซะทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะถูกดึงมาแค่บางส่วนนะครับผมเราต้องผ่านขั้นตอนงาน handmade เพิ่มเติมอีกนะครับ ก็คือการดึงช่วงนี้เข้ามาตอกหมุดแล้วก็ทำในขั้นตอนต่อไปนะครับผม เนี่ยครับเขาก็จะดึงหนังเข้ามาใกล้ขึ้นอีก แล้วก็จะ nail หนังล็อกเอาไว้นะครับผม อันนี้ใกล้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วครับ
หลังจากที่เดินทัวร์โรงงานมาสักพักหนึ่งนะครับ สิ่งที่สังเกตได้เลยก็คือว่าโรงงาน Berwick เนี่ยมีความสะอาดมากๆนะครับ แล้วก็มีการแบ่งลายผลิตอย่างชัดเจน รวมถึงมีการนำเอาเครื่องจักรนำเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาปรับใช้ในการผลิตนะครับทำให้ได้รองเท้าที่มีทั้ง craftsmanship มีความประณีตสูงนะครับผม
จะเห็นได้ว่าถึงแม้จะมีเครื่องจักรเยอะนะครับ แต่ว่าหลาย ๆ ขั้นตอนเนี่ยเรายังต้องใช้งาน handmade หรือว่า handmade process เข้ามาช่วยเพื่อให้งานรองเท้าออกมาสมบูรณ์แบบอยู่นะครับ อย่างขั้นตอนนี้ก็เป็นการเหมือนกับเป็นเครื่อง blower นะครับ เหมือนเป่าให้เอาพวกเศษต่างๆ ออกจากตัว upper นะครับ ก่อนที่จะทำการ hand last อีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ขั้นตอนนี้เขาก็จะเอาตัวที่ nail ไว้ครับออกแล้วก็trim เศษหนังส่วนเกินตรงพื้นข้างล่างนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆลองดูขั้นตอนเขาก็จะเอาแม็กหรือ nail ที่ติดไว้ออกนะครับ ก็เนี่ยครับขั้นตอนนี้เขาก็จะ finishing หนังให้ออกมาดูดีสุดนะครับผมแล้วก็ทำการ wrap ตรงนี้นะครับ เพื่อปกป้องไม่ให้หนังเกิด damage เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเย็บเข้ากับ leather outsole แล้วนะครับผมก็เลยต้องปกป้องตัว upper ไว้ นี่ครับอันนี้ก็เขาขึ้น welt มาแล้วนะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับผมเขาก็จะใส่ตรงไม้ก๊อกนะครับผมซึ่งเป็นไม้ก๊อกนี่แหละครับ อยู่ตรง outsole ตรงนี้เพื่อนลองดูตามกันนะครับผมจะเป็นเครื่องที่เขา push ใส่ เนี่ยครับมันก็จะเป็นเศษนี้แล้วเขาก็จะไล่เข้าไป
Not hot, but it's soft.
โอเค stop.
Because the temperature inside it must be to be soft. When it's cold, it's too heavy.
เนี่ยครับนี่ก็เป็นไม้ก๊อกที่เขาใช้ในตัว outsole นะครับผมมันจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความนิ่มนะครับ มันขนมเลยครับ ใช่แล้ว <laughs> โอเคครับ Yeah, that's good. ขั้นตอนนี้หลังจากที่ใส่ไม้ก๊อกแล้วเนี่ย เราจะมาใส่ outsole กันเขาก็จะมี rubber ให้เลือกหลากหลายแบบ มี leather outsole ด้วยครับ leather outsole ตอนนี้ เขาก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบเป็น standard leather outsole เขาจะ source outsole จากอิตาลีนะครับผม แล้วก็จะมีตัวลายที่เป็น premium line นะครับ เขาก็จะซอสหนังที่เป็น Oak Bark Sole นะครับจากฝรั่งเศสนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่ประกบพื้นหนังเข้ากับตัว upper แล้วนะครับเราก็จะเห็นก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้แหละ เนี่ยครับ สวยๆเลยเนียนๆ เดี๋ยวก็ต่อไปก็แน่นอนแหละครับเขาก็ทำการเย็บ outsole กับ welt เข้าหากัน outsole ข้างล่างนะครับมันจะถูกเย็บขึ้นกับ welt ข้างบน นะครับเราจะเห็นว่า มี stitching ที่เชื่อมหากันอยู่นะครับ ด้านข้างใกล้ๆ เข้าเครื่องนวดครับจะเป็นเครื่องนวดเหมือนกับให้พื้นมันยึดกับ upper ได้ดีขึ้นนะครับผมมันก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า rolling machine นะครับเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
จากที่ติดพื้นเราก็ทำการเย็บแล้วนะครับ ขั้นตอนที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นการเก็บขอบ finish detail finish รายละเอียดต่างๆ เก็บสีแล้วก็มีการติดส้นรองเท้าด้วยนะครับผม
ก็ <laughs> เป็น Berwick ของที่ร้านเองนะครับผม นี่ครับ Berwick for Refinement นะครับผม เขากำลัง ทำพอดีครับกำลังผลิตพอดี
ในระหว่างที่เดินอยู่นะครับ ทางทีม Berwick ก็นำรองเท้า Berwick for Refinement นะครับมาให้ทางเราดูพอดี เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมีเติมสินค้านะครับ Restock รุ่นคลาสสิกต่างๆ แล้วก็รวมถึงรุ่นใหม่ที่เราได้ develop กับทาง Berwick นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยจะมีสินค้าเข้ามาที่ร้าน Refinement นะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
Burgundy.
Which kind of leather? Burgundy is not enough.
Yeah. Nice. กล่องใหม่ครับของ Berwick สวยเหมือนกัน สวยผมว่าสวยเลยอ่ะอันเนี้ยดูดีเลย
ตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่ขั้นตอนการ clicking หนัง การทำ upper การ finishing การเย็บต่างๆนะครับ จนได้รองเท้ามา 1 คู่นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะพาไปดูขั้นตอนการผลิต part ต่างๆ ซึ่ง Berwick เขาทำทุกๆขั้นตอนนะครับภายในโรงงานนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม
ก็สำหรับฟลอร์นี้ครับคือ ทาง Berwick เนี่ยเขาก็ เหมือนกับพาดูนะครับว่าโรงงานเขาเนี่ยทำตั้งแต่ ขั้นตอน แรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยครับ แม้กระทั่งการเตรียม part ต่างๆอย่างเช่น outsole insole หรือว่า part ที่เกี่ยวข้องกับหนังทั้งหมดนะครับผมมาจากหนังผืนใหญ่แล้วก็ทำการ คัดเป็นส่วน part ต่างๆออกมา ทุกท่านจะเห็นได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นเครื่องจักรเครื่องนี้นะครับที่เหมือนกับ เป็น machine ที่ใหญ่มากเนี่ยตอนนี้เขาก็ทำการ เหมือนกับ ผลิตตัว พื้น rubber กับพื้นเอาโซของเขาเองนะครับผม เนี่ยครับ ใช่
ทั้งหมดนี้ที่เพื่อนๆเห็นมานะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการผลิตรองเท้า Berwick นะครับตั้งแต่การทำ part ต่างๆ จนประกอบรองเท้าออกมาเป็น1คู่เลยนะครับผมถึงแม้ว่าผมจะได้มาที่นี่หลายครั้งแล้วแต่ก็ยังรู้สึกประทับใจทุกครั้งนะครับโดยเฉพาะครั้งนี้เนี่ยที่ได้มาถ่ายทอดเรื่องราวได้มาเล่าประสบการณ์ต่างๆ ในการผลิตของ Berwick ให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับตอนนี้ทางร้าน Refinement เนี่ยมี Restock Berwick for Refinement เข้ามาแล้วนะครับผมมีทั้งรุ่นใหม่แล้วก็มีทั้งรุ่นคลาสสิกต่างๆนะครับยังไงสามารถแวะเข้ามาลองได้ที่ Refinement Central Embassy นะครับผมสุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องทางต่างๆของพวกเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram TikTok นะครับผมเดี๋ยวทางเราขึ้นบนหน้าจอให้นะครับผม ขอบคุณครับ